โดยเฉพาะพ่อแก้วแม่แก้วนึกตลอด ใช่ไหมนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไหมเวลาใกล้ตายส่วนใหญ่ นึกถึงตลอด แต่ถ้าไม่ถึงเวลาจวนเจียนคับขันนึกไหม ไม่นึกเลย กลัวญาติพี่น้องต้องตาย เขาเดินหาเพราะเนี่ยนอนก่ายกันเกยกันระเกะระกะแล้วเห็นภาพแค่ตรงนี้นะ มันจะไม่เป็นแสนได้ยังไงใช่ไหมดูความหนาแน่นของศพก็รู้ อันนี้ก็อีกกองหนึ่งไม่ใช่กองเดียวกันตะกี้นะคนละกอง ให้ดูซะ พระบิดาบอกว่าบทเรียนที่คุณจะต้องเรียนรู้คือให้คุณมีมรณานุสติ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครจะรู้ชะตากรรมในอนาคตว่าต้องไปนอนรวมกันกับคนอื่นแบบนี้หรือไม่ใครรู้มั้ง เรากำหนดเองได้ไหมเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่วันนี้เราอาจจะกำลังเดินไปสู่ปลายทางตรงนั้นก็ได้ขณะนี้เรายังมีลมหายใจอยู่เจอพระบิดารู้จักพระบิดาเจอธรรมะรู้ธรรมะที่บริสุทธิ์สูงส่งที่แท้จริงเราจะต้องรีบไขว่คว้ารีบฉกฉวยโอกาสนั้นมาเป็นของเราให้ได้ใช่หรือไม่ แล้วนิพพานเสียให้ได้ก่อนที่เราจะตายแบบนั้น นั่นคือทางออกทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดถ้าคิดได้อย่างนี้แสดงว่าเรามีมรณา นุสติแปลว่าไม่ใช่คิดแค่เพียงว่าสุดท้ายก็ตายเหมือนกัน ตายเหมือนกันหรือไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนครับไปตายเหมือนมันได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมเรารู้ขนาดนี้เรามีปัญญาญาณสูงส่งขนาดนี้มีธรรมะสูงส่งระดับนี้แล้วเราอยากจะไปตายเหมือนเขาได้ยังไงอะครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าจะถ้ารู้ขนาดนี้แล้วยังจะไปตายเหมือนเขาก็สมควรตายแล้วนะ เรานะไม่ใช่พวกเขาพวกเขาน่าสงสาร ต้องมีมรณานุสติเห็นแล้วคิดครับ ภาพแบบนี้ส่วนมากเขาไม่ค่อยเอามาโชว์หรอกไอ้นี่แอบไปดูดออกจากเว็บ ภาพเลยมัวๆไม่ค่อยชัดคุณเห็นไหมนอนกันกระเกียรกา น่าอนาถไหม ต้องคิดนะทุกคนสุดท้ายก็ต้องตายแต่ตายไม่เหมือนกันต้องตายแบบไหน ต้องตายอย่างมีเกียรติใช่ไหม ถ้าตายแบบนี้ตายอย่างน่าสมเพช ไม่ได้ตายอย่างมีเกียรติ เราจะตายต้องตายอย่างมีเกียรติเพราะการที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีเกียรติไหม มีเกียรติถ้าตายต้องตายอย่างสมเกียรติเหมือนกับเหมือนกับพระศพของชั้นสูงอะเวลาตายแล้วเขาต้องทำศพอย่างสม สมพระเกียรติ ไอ้นี่มันสมไหมอ่ะ ไม่แสดงว่าเขาต้องบกพร่องใช่ไหม เราจึงต้องดูเขาและสะท้อนตัวตัวเราว่าเราบกพร่องเหลวไหลเหมือนพวกเขาอยู่หรือไม่ในขณะนี้ ถ้าเรายังบกพร่องเหลวไหลเหมือนพวกเขาอนาคตไม่ต้องพูดถึงเราก็ต้องคงต้องนอนแบบนี้เหมือนกันนะ คุณว่าจริงไหม มรณานุสติ สอนอะไร สอนอะไร คุณเห็นไหมคนไร้ที่อยู่อาศัยล้านห้าแสนคนเป็นอย่างน้อยไอ้นี่เอามาแค่กระหย่อมหนึ่งให้เห็นเท่านั้นเพราะถ่ายไม่หมดภาพเยอะมาก ให้เห็นว่าสักวันหนึ่งในประเทศไทยเราก็อาจจะเจอภาพของความลำเค็ญแบบนี้ไม่ต่างกันหรอก แต่ถ้าเรารู้มากกว่าเราก็จะได้ไปช่วยเหลือคนพวกนี้ได้ที่อยู่ในเมืองไทยเราหรือบ้านเราแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็กลายเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในบทละครบทนั้น เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นในสถานการณ์นั้นแล้วเราจะช่วยใครได้ ใช่ไหม ขนาดตัวเราเองบางทีแทบจะเอาตัวไม่รอด สอนอะไร ให้รู้จักเสียสละให้รู้จักละวาง สร้างตึกสร้างบ้านใหญ่โตเยอะแยะอยู่ดีกินดีคนพวกนี้ใครจะรู้คนพวกนี้ที่อยู่ในเต็นท์พวกนี้ใครจะรู้ว่าเดิมเนี่ยมีตึกกี่ชั้นมีบ้านกี่คูหาคุณว่าจริงป่ะ และพอสุดท้ายแล้วเหลือเท่าไหร่เนี่ย ไม่เหลือ และไม่เหลือไม่พอนะบางคนไม่มีเต็นท์ให้คลุมหัวด้วย ต้องนอนตากแดดนั่งตากน้ำค้างหลับ แล้วมี <laughs> เดี๋ยวจะมีเต็นท์ก็ยังมีหายด้วย ก็อย่างนี้เขาเรียกกรรมซ้อนกรรม เต็นท์หาย คุณดูรู้สละรู้ละวางคือให้ได้สำนึกว่าคุณสร้างตึกหลังใหญ่ๆสูงๆงกแล้วก็โลภ หวงแหน ภูมิใจเหลือเกิน ถามว่า ถามว่า พอเกิดเหตุร้ายขึ้นมาแล้วปั๊บไม่เหลือเลยใช่ไหม และแสดงที่สร้างมาแทบตายเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก สู้กูไม่สร้างดีกว่าเพราะสร้างไอ้คนไม่สร้างมันก็เหลือเท่ากูคือเต็นท์ ไอ้กูสร้างแทบตายกูก็เหลือเท่ามันคือเต็นท์ แล้วเหนื่อยทำเวรทำหยองอะไรลง อย่างนี้อย่างถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเราจะรู้จักปล่อยวาง รู้จักละวางและรู้จักเสียสละ ถ้าคุณจะนิพพานได้ บทเรียนข้อรู้สละรู้ละวางคุณต้องทำให้สำเร็จครับ ถ้าคุณยังห่วงลูกห่วงเมียห่วงผัว ห่วงสมบัติ คุณไปนิพพานไม่ได้ คุณต้องละวางครับ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ร้ายในวันหน้าจะเกิดขึ้นสามีคุณต้องตายไปจากคุณ ทั้งต่อหน้าและลับหลังที่มันต้องตาย คุณก็ต้องต้องวางได้ ต้องสละเขาได้และต้องวางได้ เพราะมันคือความเหมาะสมแล้วที่เขาต้องตาย ใช่ไหม เพราะทุกอย่างไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ว่าการเกิดหรือการตายมิใช่สิ่งบังเอิญท่านจำไว้ สิ่งใดที่มนุษย์อย่างท่านเห็นว่ามันไม่เหมาะสมเพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนที่ท่านรัก เขาต้องมาพรากจากท่านไปด้วยความตายท่านเลยบอกว่ามันไม่เหมาะสมมันไม่ยุติธรรม ใช่ไหมอ่ะเพราะเขาเป็นคนของท่าน ท่านจึงบอกว่าไม่ยุติธรรม ท่านจึงวางไม่ได้ใช่ไหม ทำไมท่านไปคิดว่าเขาคือคนของท่านล่ะ แต่กี้พระบิดาสอนตั้งแต่ต้นแล้วเขาคือใคร ท่านยืมเข้ามาใช้ต่างหาก ชั่วคราวหรือถาวร ชั่วคราวแค่ชีวิตนี้ชีวิตเดียวแต่พอจบปั๊บต่างคนต่างไป convert the way we were เวรใครเวรมันกรรมใครกรรมมันบุญใครบุญมัน มันเป็นอย่างนั้นมันถ้าคุณจะนิพพานได้ต้องวางให้ได้ตั้งแต่ตอนที่เป็นมนุษย์ครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เกิดเหตุร้ายเกิดภัยพิบัติตุ้ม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 ขึ้นมาบนโลกผัวไม่อยู่บ้านเหลือแต่กูกับลูกหรือลูกเหลือแต่มึงกับกูเป็นผัวเมียกันลูกกูไม่อยู่บ้าน คุณก็ต้องรีบตัดใจวางให้ได้เสียเดี๋ยวนั้นครับ ถ้าวางไม่ได้เสร็จ พระบิดาจึงสอนว่าต้องรู้จักเสียสละละวางถ้าวางไม่ได้นี่ร้าวรานใจไหมเนี่ยไปอยู่เต็นท์เนี่ย ร้าวรานใจไหม นึกเสียดายนึกอาลัยนึกอาวรณ์สมบัติพัสถานของตนและแค่นั้นไม่พอเผลอๆบ้านกูมีสิบคนเหลือกูรอดอยู่คนเดียวตายไปกับไอ้กองขยะนั่นเก้าคน ถ้าวางไม่ได้ร้าวรานไหมครับ สติแตกครับ เอาตัวไม่รอด เราอาการหนักกว่าไอ้ที่มันตายไปกับกองอิฐกองปูนอีกนะเพราะเราตายทั้งเป็น หนักกว่าอีกครับ รู้สละรู้ละวางบทเรียนนี้โอเคไหม จำไว้ ให้เรียนรู้โดยดูคนอื่นเขาเป็น แล้วใช้เขาเป็นครูผมบอกแล้วไง ถ้าคุณไม่เอาบทเรียนนี้มาเรียนรู้ สักวันหนึ่งคุณต้องเป็นครูสอนตัวเองด้วยการ เจอกับสถานการณ์แบบนี้ด้วยตนเอง แล้วเผลอๆคุณวางไม่ทันน่ะ สติแตกซะก่อนหรืออาจตายกับกองขยะนั้นซะก่อน เพราะอนาคตไม่มีสิ่งใดแน่นอน นี่ขนาดวิหารศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเป็นอย่างนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงไหม สร้างวัตถุ ขยะไหม มันรกโลก แทนที่เราจะสร้างที่ข้างใน แต่ดันทะลึ่งไปสร้างสัญลักษณ์ไว้ข้างนอก และมันช่วยอะไรมนุษย์ได้เนี่ยเป็นที่พึ่งอะไรของคนที่ถูกแผ่นดินไหวถล่มช่วยได้ไหมเนี่ย ช่วยได้เหมือนกันนะช่วยถมซ้ำ ใช่ไหมพังและถมซ้ำนะครับมาหนีเข้ามาอยู่ในนี้ก็ซ้ำเลย กลบฝังเลย เห็นไหม ถ้าเป็นบ้านเราก็คงเป็นพวกวิหารพวกโบสถ์พวกวัด ที่นิยมที่เป็นวัตถุนิยม มันช่วยอะไรได้ บุญกุศล ความดีงามและคุณธรรมเท่านั้นที่จะช่วยเหลือทุกอย่างได้คุณว่าจริงไหม นี่คือสิ่งที่พิสูจน์มองเห็น มองออกไหม เดิมมันสูงกว่านี้นะแถวๆนี้ ตะกี้ขยะ โบสถ์วิหารอันนี้ก็คือขยะบ้านตึกของชาวบ้าน สุดท้ายแล้วมันก็คือขยะเหมือนกันใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่ ขยะเหมือนกันมันไม่จำเป็นไหมสร้างบ้านต้องหรูหราต้องเป็น แมนชั่นต้องเป็นวิหารต้องเป็นอะไรที่อลังการเนี่ยจำเป็นไหม ขออยู่อย่างมีความสุขคุ้มหัวนอนก็ได้แล้วนะสมัยก่อนเนี่ยเรานอนตามโพรงตามถ้ำ โพรงไม้ตามถ้ำไม่ต้องสร้างให้ยุ่งยากแล้วหน้าที่เราคือเดินทางไปข้างหน้าเรื่อยๆ สบายดีออก หิวก็หาผลหมากรากไม้กินไม่ต้องปลูก ไม่ต้องเพาะพระพ่อสร้างไว้ให้เพียบ อยู่กับสัตว์ได้ไม่ต้องล่าสัตว์กินสัตว์ก็อยู่กับเราได้ไม่ต้องล่าเรากิน อยู่ด้วยกันเดินทางไปเรื่อยๆทุกวันนี้ไม่มีป่าให้เดินแล้ว มีแต่ป่าคอนกรีต ใช่ไหม มันเปลี่ยนหมดนี่ก็ขยะ อันนี้ภาพมุมสูง นี่ก็กองขยะ ขยะจะเยอะหน่อย ตรงนี้แต่แต่เดิมมันก็จะเป็น สิ่งปลูกสร้างที่ค่อนข้างจะ หนาแน่นพอสมควร มีการกวาดเก็บไปบ้างแล้วเพราะนี่เกิดขึ้นมาหลายวันแล้ว แน่เป็นไง ตลาดใช่ไหมเนี่ย เดิมเป็นตลาดไหม เดิมเป็นตลาดใช่ไหม เป็นย่านชุมชนนะเป็นดาวเทาใช่ไหม เนี่ยคุณดูสภาพเนี่ยมันใช่ดาวเทาใช่เปล่า ดูถนนเป็นคอนกรีตใช่ปะครับเห็นไหมครับเนี่ย โครมเดียวเนี่ยเป็นไง <laughs> พวกเขาทุกคน กำลังอยู่ใน อยู่ในบทเรียน ที่เขาเดินไปเนี่ยเขากำลังหาทิศทางให้กับตัวเอง กูจะไปไหนนะคะเนี่ย กูจะทำไงดีล่ะเนี่ยชีวิตกูเนี่ย เริ่มได้คิดอย่างนี้ถือว่าเริ่มมีสติ เพราะที่ผ่านมาเหมือนกับล่าหาเรือโหดของเราอะครับ มีสติไหม โอ้มีชีวิต แสดงบทบาทพฤติกรรมต่างๆในการดำเนินชีวิตประจำวันได้แต่ไร้สติหาสติไม่เจอเพราะมัวแต่บ้าหาสตังค์ เนี่ยเนี่ยเขาไปหาสตเขาจะหาสตังค์กันไม่ได้ไหมตอนนี้หาไม่ได้แล้วหาอย่างเดียวคือหาสติเขาเรียกเดินหาสติ เพื่อให้เกิดสติทางวิญญาณว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกกูเกิดอะไรขึ้นกับประเทศกูเนี่ยยากจนแล้วยังเจอแบบนี้อีก ยังมีประเทศที่ยากจนพันอย่างเงี้ยที่จะต้องเจอแบบเนี้ยยังมีอีกให้เป็นบทเรียนเพราะคุณเชื่อไหมในห้องเนี้ยโชคดีที่ได้ฟังพระบิดาสื่อมาให้ฟังสอนให้รู้แต่ทั้งโลกคุณว่าเขาจะเก็ตไหมความรู้แบบเนี้ยครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับคือแก่แล้วแก่เลยมันจึงต้องเกิดอีกครับเพื่อสั่นสะเทือนให้แรงขึ้นกว่าเขาจะได้สำนึกมันทีนี้ผมก็กลัวว่ามันจะมาเกิดแถวบ้านเรา เพราะพวกเราไม่มีใครสำนึกไงเราก็เลยสั่นสะเทือนจิตสำนึกของเรารับเสียรับรู้เสียรับเอาเสียใช่ไม่ใช่ มันจะได้ไม่ต้องมาเกิดแถวบ้านเราเราจะได้คอยให้กำลังใจใช่ไหม เพื่อให้กำลังใจเขาช่วยเหลือเขา กำลังอยู่ในบทเรียน แต่มนุษย์เราส่วนใหญ่ ผู้ที่จะอยู่ในบทเรียนนั้น เข้าใจผิดคิดว่าต้องเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นหรือสถานการณ์นั้น เราอยู่นอกสถานการณ์นะแต่ขณะนี้เรากำลังอยู่ในบทเรียนไหม เห็นไหม ก็เรียกว่าเป็น indirect เป็นโดยอ้อม ไอ้พวกนี้ direct เลยคือโดยตรง โดยอ้อมดีกว่าไหมไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวดเพราะเราฉลาดไง เราไม่โง่ไง ถูกไหม แพงไหม เพราะอะไรถึงแพงมันต้องแลกด้วยชีวิต ต้องแลกด้วยชีวิตแลกด้วยการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกและจักรวาลนี้เลย แล้วถามว่าครั้งหนึ่งที่มันเกิดเนี่ยมันเป็นบทเรียนราคาแพงมากเนี่ยมันคุ้มไหมกับการที่เราจะให้มันผ่านเลยไปโดยไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นเลย ไม่ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของพระบิดาเลย มันไม่คุ้มเลย มันวันนี้เรามาทำให้บทเรียนเนี้ยที่เฮติคุ้มค่าไอ้พวกมันที่ตายไปสละชีวิตไปที่ต้องตายไปเนี่ยมันจะได้มีอานิสงส์จากความเป็นบวกของจิตเราเนี่ยไปช่วยให้มันทุกข์น้อยลงบ้าง คุณว่าจริงป่ะ เพราะเราเอาเข้ามาเป็นครู อย่าคิดว่าจิตวิญญาณเขาไม่รับรู้นะที่เขาตายไปแล้วนั่น การมาทำอย่างนี้ก็ไม่ต่างกับการแผ่เมตตาให้เขาสร้างคุณค่าให้กับจิตวิญญาณของเขาที่ตายไปจากรูปตะกี้ที่นอนกายกายเกยเกยเนี่ยเขาเกี่ยวข้องทั้งหมดอ่ะเขาจะได้รับความเมตตาสงสารคือจิตที่เป็นบวกจากพวกเราไปทุกคนเลยคุณว่าจริงป่ะครับ และพลังอำนาจของจิตของพวกเราที่มีพระบิดาอยู่ด้วยเนี่ยมันสูงนะ มันทำให้เขามีความสงบสุขได้